อ่ากระติบข้าวด้วยอ่านี่อ่ะ
Photo first.
อืม
กินอาหารที่แก่งคุดคู้อร่อย อันนี้จะเป็นไก่ย่างนะครับ อืม อร่อย อันนี้ก็จะเป็นต้มปลานะครับ โอ้อืม คำนี้เหรอครับ อืม อร่อย อันนี้ครับกินกับข้าวเหนียวนะครับ แบบนี้ครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นส้มตำนะครับ กินกัน ของแตงนะครับ อืม อร่อย